สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าซีรีส์เรื่อง The Wire ดับอิทธิพลเถื่อนปี สอง ตอนที่ หนึ่ง กันครับ เรื่องราวจะเริ่มขึ้นในแม่น้ำแห่งหนึ่ง แมกนาลตี้ได้ย้ายมาที่นี่ ซึ่งแมกนาลตี้ไม่ชอบงานดังกล่าว แต่มันก็เป็นหน้าที่ของเขา จากนั้นพวกเขาก็ไปที่เรือลำหนึ่ง แมกนาลตี้เข้ามาที่นี่ และแมกนาลตี้ก็ใช้วอกกี้ทอกกี้โทรไปที่ศูนย์ และจากนั้นเจ้าของเรือก็มาคุยกับเขาและในคืนนั้นแมกนาลตี้ก็รอบนเรือนี้ วันต่อมาโรแลนด์มาคุยกับผู้หมวดสตานิสลาฟ และจากนั้นผู้หมวดสตานิสลาฟก็บอกว่าฟังนะ มึงช่วยเราเรื่องยามาตลอด ทำได้ดี ทีนี้ถ้ามึงคนหุบปาก มึงอาจจะได้มีอนาคตในแผนกนี้ แต่มาที่โบดี้เขาไปที่ฟิลาเดลเฟีย พอมาถึงที่ฟิลาเดลเฟีย มาเฟียคนนึงก็จดอะไรบางอย่างอยู่ ตัดมาที่บัลติมอร์ บังค์มาหาแมกนาลตี้ที่ท่าเรือ พอเขาเห็นบังก็บอกว่าเห็นสาวๆชอบพูดถึงไอ้ตัวน้อยในเรือ ซึ่งแมกนาลตี้ก็ชวนให้บังมาขึ้นเรือด้วย แต่เขาก็ไม่ขึ้น ซึ่งแมกนาลตี้ก็บอกว่าหัวหน้าน่ะย้ายเข้าไปอยู่ในหน่วยนี้ และจากนั้นทั้งสองก็ไปกินข้าวกัน ที่ท่าเรือชายที่เราเห็นอยู่นี้เขามีนามว่าแฟรงค์โซโบกาเขาเป็นหัวหน้าสหภาพแรงงาน ชาวอเมริกันเชื้อสายโปแลนด์ ลูกน้องของเขามาคุยเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งเขาก็เห็นด้วย และจากนั้นเขาก็ออกจากตู้ และไปดูความเรียบร้อยของท่าเรือ จากนั้นเขาก็สูบบุหรี่ นิกมาหาเขา และจากนั้นลูกน้องเขาก็ให้เขาไปดูลูกชายของเขา ซึ่งลูกชายเขาเขามีนามว่าซิกกี้ เขาเป็นคนที่ไม่เอาไหน จากนั้นลูกน้องเขาก็บอกแฟรงค์ไปว่าซิกกี้นั้นเขาเป็นคนไม่เอาไหน และจากนั้นแฟรงก์ก็ไปตักเตือนซิกกี้ที่สอนอบังมาหาคนดูแลหลักฐาน และจากนั้นแดเนียลก็มาหาเขา บังได้บอกว่าเขาได้ยินว่าแดเนียลถูกย้าย ซึ่งเขาก็รู้ และจากนั้นคนดูแลก็บอกว่าไม่พบ ที่โบสถ์แฟรงค์มาหาบาทหลวง และพอบาทหลวงมาหาเขา เขาก็พาแฟรงค์ไปดูอะไรบางอย่าง กระจกสี ซึ่งรูปดังกล่าวนั้นเป็นรูปของคนงานในท่าเรือ ส่วนพวกมาเฟียก็ดูโบดี้หัวร้อน ส่วนฮอกก็มาหาคิมา ซึ่งคิมาก็รับปาก ที่บาร์แมกนาลตี้และบังค์มาดื่มเหล้า ส่วนโบดี้ก็กลับบัลติมอร์ ที่บ้านงานศพ สตริงเกอร์เบลมาหาเขาและคุยกัน ที่บาร์ซิกกี้และนิกมาดื่มเหล้ากันพวกสหภาพ ในขณะที่เพลงบลูส์เล่นอยู่ จากนั้นซิกกี้ก็เมาและขึ้นบนโต๊ะ ป้าเจ้าของร้านเตือนว่าอย่าให้ซิกกี้ควักขวดออกมา แต่เขากลับไม่สน และจากนั้นเขาควักออกมาจริงๆ จอนนี่มาบอกนิกว่าไอซิกกี้มันเพี้ยนไปแล้ว และจากนั้นซิกกี้ก็ไปเต้นกับสาวผมบลอนด์ วันต่อมาแมกนาลตี้มาเก็บศพของผู้หญิงคนหนึ่ง เพื่อนร่วมงานของเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเหยื่อของฆาตกรต่อเนื่อง ที่มีนามว่าชามซิปี้ตี้ริปเปอร์ ส่วนนิกก็ตื่นและดื่มเบียร์ จากนั้นเขาออกไปข้างนอกและเดินไปขึ้นรถ ส่วนหมวดสตานิสลาฟก็คุยกับบาทหลวงเกี่ยวกับแฟรงค์ ส่วนนักสืบเรก็มาที่เกิดเหตุ นักสืบเลคิดว่าศพนี้น่าจะเป็นเหยื่อของฆาตกรต่อเนื่องที่มีนามว่าชามซิตี้ริปเปอร์ ซึ่งคลอสก็บอกว่าอย่างนั้นนั่นแหละ ที่เรือนจำสตริงเกอร์เบลมาหาเอวอนในคุก แม้เขาจะไม่ได้โทษประหาร แต่เอวอนก็ยังติดคุกตลอดชีวิตอยู่ดี ส่วนจอห์นนี่กับนิกก็คุยกัน จากนั้นซิกกี้มาหาและชวนเขามาทำงาน กับชายคนดังกล่าว ซึ่งมีนามว่าไอ้กรีก พอมาถึงนิกก็ถูกต้อนรับเป็นอย่างดีจากชายที่มีชื่อวอนดาส และจากนั้นซิกกี้ก็เห็นชายจากอดีตสหภาพโซเวียตคนหนึ่ง เขามีนามว่าบอริส ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ใช่บอริส แต่เขาคือเซอร์เกย์มาราตอฟ เป็นคนยูเครน หรือไม่ก็เรียกเขาว่าเซิร์ช ซึ่งเซิร์ชนะครับเป็นชื่อของนักร้องชาวฝรั่งเศสชื่อดังเซิร์ชเกนส์เบิร์ก ซึ่งในซีซั่นนี้นะครับผมจะขอเรียกเขาว่าเซิร์ชดีกว่านะครับนั่นเอง จากนั้นซิกกี้ก็บอกว่าบอริสดี เพราะมันสลาดดีนะ และจากนั้นเขาก็ไปดูเมนู ส่วนนิกก็คุยกับวอนดัสและเซิร์ช และจากนั้นก็พาซิกกี้ไปทำงาน ซึ่งดับเบิลจีก็รู้ว่าไอ้บ้าพวกนี้สุดท้ายก็จบไม่สวยหรอก ตัดมาที่ตำรวจสาวหน้าตาดีคนนี้ เธอมีนามว่าเบดี้ เธอมาหาแฟรงค์ ซึ่งเขาก็บอกว่าเรียบร้อยดี และจากนั้นเธอก็จากไป ส่วนนิกกับซิกกี้ก็มาหาแฟรงค์ ส่วนแมกนัลตี้ก็มาหารอยและแลนส์แมน ซึ่งรอยบอกให้เขาไปดูเอกสารดังกล่าว ซึ่งแมกนัลตี้อยากจะรู้ชื่อเหยื่อนี้เอง ที่ท่าเรือ แฟรงค์สงสัยว่าไอ้เซิร์ชนั้นมันคุยกับใคร ที่นิวยอร์ก สตริงเกอร์เบลมาหาชายคนหนึ่ง และเขาก็บอกว่าเขาจะขยายมาเฟียของเขามาที่เมืองนี้ด้วย ส่วนลูกน้องก็มาหาแฟรงค์และบอกว่าไอ้คนรัสเซียนั่นมันไม่ยอมเอาไปสักที จากนั้นเซิร์ชบอกกับคนในโทรศัพท์เสร็จแล้ว แล้วก็จากไปในที่สุด และแฟรงก์ก็พบว่าเซิร์ชไปแล้ว ในคืนนั้นแมกนัลตี้ไปดูเอกสารว่าใครอยู่เบื้องหลังดังกล่าว วันต่อมาแลนส์แมนก็คุยกับนักสืบเร ในขณะที่ผู้หญิงคนนั้นจดชื่อว่าเจนโด ซึ่งเป็นธรรมเนียมของตำรวจในสหรัฐรวมถึง เอฟ บี ไอ เองด้วยนะครับนั่นเอง ในขณะที่เบดี้ตรวจความเรียบร้อยอยู่นั้น จู่ๆเธอก็พบอะไรบางอย่าง พอเธอออกมาจากรถ เธอพบว่าไอ้ตู้นั้นมันเปิดออกมา จากนั้นเธอก็เปิดออก เธอเปิดไฟฉายและสำรวจที่นั่น ขณะที่เธอสำรวจอยู่นั้น เธอพบว่ามีอะไรอยู่ข้างในนั้น เธอรู้ว่ามันอาจจะเป็นยา หรือไม่ก็อาวุธปืนเถื่อน หรือไม่ก็นิวเคลียร์ แต่พอเธอเปิดออกมา ก็พบว่าข้างในนั้นมีศพจริงๆ และเป็นจำนวนมากอยู่ด้วย นั่นจึงทำให้เธอตกใจ จากนั้นแฟรงก์ก็ออกไปดู ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น รถดับเพลิงมาที่นี่ เบดี้ไปดูอีกครั้ง และพบว่ามันคือศพของพวกผู้หญิงจริงๆ นั่นทำให้เบดี้และเจ้าหน้าที่คนหนึ่งชวนอ้วกกับสิ่งที่พวกเขาเห็น ดังนั้นพวกเขาก็ออกมา เบดี้รู้ว่านี่มันบ้าอะไรกันวะนี่ ลูกน้องคนหนึ่งบอกแฟรงค์ว่าพวกเธอยังอายุน้อยอยู่เลย นิกก็บอกว่าเป็นโหลเลยพี่ ซึ่งแฟรงค์รู้เลยว่าตายหมดเกลี้ยง และเขาก็รู้เลยว่าไม่มีใครรอดจากตู้นี้ และความสยองก็ได้เริ่มต้นขึ้นที่ท่าเรือ และติดตามชมตอนต่อไปกันครับ แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขอมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ร็อคสปอย ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย